คอลัมน์พูดจาภาษาโลก Hey Google ตอบ ก่อนอื่นผมขออธิบายว่าทำไมผมตั้งชื่อเรื่องวันนี้และอาทิตย์ที่แล้วว่า Hey Google เหตุผลไม่ซับซ้อนและไม่ยากเลยครับ เพียงเพราะที่บ้านผมใช้ Smart Speaker ของ Google และเวลาจะเรียกใช้งานเขาจะต้องเริ่มต้นประโยคคำถามด้วย Hey Google หรือ Hi Google ตอนแรกๆผมใช้ Hi Google ต่อด้วยคำถาม แต่มันรู้สึกแปลกที่ต้องทักอย่างนั้นทุกครั้ง และเปลี่ยนเป็น Hey Google แทน ผมขอออกตัวเลยว่าผมน่าจะเป็นทาสให้กับ Google ในตัว เพราะใช้ Gmail ใช้ Google Chrome ใช้ Google Search และอย่างที่บอกใช้ Google Smart Speaker ผมหันไปทางไหนในชีวิตประจำวัน ผมเห็นแต่ Google ตั้งแต่นาฬิกาปลุกผ่าน Google Smart Speaker จนเช็คอีเมลผ่าน Gmail จนหาข้อมูลผ่าน Google Chrome กับ Google Search ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมแทบต้องพึ่งพา Google เป็นหลัก ซึ่งผมตอบไม่ได้ว่าเป็นเพราะผมเลือกเอง หรือถูกบีบบังคับจาก Google โดยที่ไม่รู้ตัว เมื่อสัปดาห์ก่อนผมปูทางเรื่องศาลในสหรัฐ วินิจฉัยว่า Google ผิดข้อกล่าวหาดำเนินธุรกิจออกแนวผูกขาด และไม่ใช่ผูกขาดธรรมดาครับ โคตรผูกขาดเลย ประเภทครองตลาดจากกำไรมหาศาลที่ตนเองโกยมา ที่มาจากความโคตรผูกขาดของตน คือกีดกันไม่ให้คู่แข่งมีพื้นที่ปรากฏตัว บีบบังคับให้ผู้บริโภคอย่างผม เห็นแต่สิ่งที่ Google อยากให้เห็น จนทำให้ผู้ใช้อย่างผมต้องเป็นสาวกและทาสในตัว ศาลตัดสินเมื่อต้นสิงหาคมที่ผ่านมา และในเดือนนี้จะต้องไต่สวนอีกรอบหนึ่ง ว่าบทลงโทษจะเป็นเช่นไร ตุลาการที่ดูแลเรื่องนี้อมิตเมตาคงลำบากใจครับ เพราะถ้าปรับ Google อ่อนไปประเภทให้เสียค่าปรับ ตัวเลขค่าปรับจะมีความหมายอะไรต่อบริษัทที่มีกำไรเป็นพันๆล้านเหรียญต่อปี ถ้าปรับน้อยไป Google ยิ้มหวาน จ่ายค่าปรับและทำงานต่อ แต่ถ้าปรับเยอะไปให้สมศักดิ์ศรีกับกำไร Google ต่อปีนั้น มันจะเป็นตัวเลขที่ดูเป็นการ์ตูนเกิน สิ่งที่เมตาต้องพิจารณาคือ ต้องมีวิธีการลงโทษและปรับ Google ที่จะทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดได้ แต่ในขณะเดียวกันมีผลกระทบน้อยที่สุดต่อผู้บริโภคที่เป็นสาวกและทาสของ Google ด้วย สมมติฐานว่าเมตาเลือกบังคับให้ Google เลิกสัญญาผูกขาดกับ Apple และสินค้า Apple ทั้งหมดบนเนื้อผ้า ดูเป็นการลงโทษที่ดี ดูเป็นการเปิดตลาดและเปิดโอกาสให้เจ้าอื่นทำการค้าขาย และสร้างความสัมพันธ์กับ Apple ในตัว แต่ Apple ถึงแม้ทำตามคำสั่งของศาลก็ตาม อาจเลือก Google มาเป็น Search Engine ในผลิตภัณฑ์ Apple ทุกชิ้นทุกตัวเหมือนเดิม เพียงแต่อาจมีข้อตกลงอื่นๆ ที่ไม่ใช่สัญญาเดิมก็ได้ ตามหลัก Search Engine ของ Google เขาดีจริงๆครับ ในยุคก่อน Search Engine ยี่ห้ออื่นนั้น กว่าจะได้คำตอบต้องใช้เวลานานมาก Google เข้ามาครองตลาดได้เพราะความรวดเร็ว และความแม่นยำของข้อมูล พิมพ์ปุ๊บได้ผลปั๊บไม่ต้องเสียเวลา ดังนั้นประสิทธิภาพของ Google มันดีในตัว หรือดีในตัวเพราะกำไรมหาศาลที่ได้มาจากวิธีการผูกขาดทำให้เขาสามารถลงทุนในตัวเองเพื่อให้พัฒนามากๆขึ้น ยิ่งผูกขาดยิ่งสร้างกำไร ยิ่งปิดบังคู่แข่ง และยิ่งสร้างกำไร ประเด็นมันจะหยุดเวียนอยู่ตรงนี้แหละครับ ณ เวลานี้ผมมองไม่ออกว่าใครจะเป็นคู่แข่ง Google ได้ดี เพราะคนเคยชินกับการใช้ Google ในชีวิตประจำวันไปแล้ว โดยที่ถูกบีบบังคับให้ใช้โดยที่ไม่รู้ตัวหรือเลือกเองก็แล้วแต่ครับ เพียงแต่มองไม่ออกว่าใครจะเป็นคู่แข่งเขาได้ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าศาลไม่ตัดสินในครั้งนี้ ถ้าไม่มีใครฟ้องเขาในรอบนี้ พวกเราจะยิ่งถูกครอบงำและถูกปิดตามากยิ่งขึ้น ใครจะไปรู้ว่าในอนาคตจะมี Search Engine ทำได้ดีกว่า ทำได้เหนือกว่า และครองใจคนมากกว่า Google โดยการตัดสินของศาลในครั้งนี้ มันเป็นการเปิดโอกาสให้ว่าที่ผู้โค่นล้มยักษ์ในอนาคต มีพื้นที่เสนอตัวให้เป็นทางเลือกได้ เพราะถ้ากฎระเบียบและเวทีการทำงานในด้าน Search Engine เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ การ search หาอะไรจะไม่ใช้คำว่า Search แต่จะใช้คำว่า Google แทน ซึ่งผมยอมรับว่าโลกของผมถึงจุดนั้นแล้วครับ ผลกระทบอีกจุดหนึ่งจากการตัดสินคดีนี้คือ จะเป็นบรรทัดฐานให้คดีอื่นๆ ที่รัฐบาลสหรัฐฟ้องบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Meta หรือ Facebook หรือ Apple หรือ Amazon บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ คงจับตามองคำวินิจฉัยของศาลต่อ Google อย่างใกล้ชิด เพราะพวกเขาคงจับตามองว่าศาลจะปรับและหรือลงโทษ Google อย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดจากคำวินิจฉัยครั้งนี้เป็นการบ่งบอกและประกาศชัดเจนว่า บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย ถึงแม้จะมีกำไรมหาศาลก็ตาม ถึงแม้จะมีอิทธิพลล้นฟ้าก็ดี ยังไงยังไง คุณไม่อยู่เหนือกฎหมาย คุณไม่อยู่เหนือหน่วยงานรัฐ และคุณไม่อยู่เหนือประเทศ คำวินิจฉัยในครั้งนี้จะเป็นสัญญาณเตือนบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายว่า ต่อจากนี้ไปคุณจะโกยกำไรด้วยวิธีผูกขาด และปิดตลาดไม่ได้อีกต่อไป คุณจะกีดกันไม่ให้คู่แข่งเกิดไม่ได้แล้ว และคุณจะทำตามใจอีกต่อไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ผมถึงบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจ และควรจับตามองเป็นระยะระยะ เพราะจะมีผลกระทบกับชีวิตพวกเราทั้งทางตรงและทางอ้อม อย่างที่บอกครับ ผมกลายเป็นสาวกและทาสของ Google ด้วยความเต็มใจ หรือว่าถูกบีบบังคับโดยที่ไม่รู้ตัว คอลัมน์พูดจาภาษาโลก